สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราไม่ได้เล่น Roblox มานานนะ ตอนนี้ผมก็มาหาเกม แบบใหม่ที่เราอยากจะเล่นกันคือนี่ครับ Sentinel AI Uprising อันนี้ผมได้ลองไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่ามันสนุกมากเลย แล้วก็เลยจะมาเล่นกับพี่บิ๊ก คือเกมเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเนี่ยครับ Zombie Uprising ก็คือชื่อคล้ายๆกันเลยเนาะ คืออันเนี้ยจะเปลี่ยนจากซอมบี้เป็นหุ่นยนต์แทน เป็นแนว first person shooting ครับ คือเข้าไปยิงกับหุ่นยนต์ครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในด่านละบิ๊กมาจอยได้เลย
โอเคกำลังจอยอยู่
คือไอ map เนี่ยบิ๊กตอนนี้มันจะเป็นระดับ beta อยู่ คือเอ้ยมันเป็นอัลฟาเลยยิ่งกว่า beta เป็นอัลฟาคือเกมมันยังไม่เสร็จด้วยซ้ำบิ๊กแต่ว่ามันสนุกมากเลยนะ ตัวเกมอ่ะจะมี loadout ของปืนอย่างเงี้ยบิ๊กก็คือเราอ่ะสามารถเปลี่ยนปืนเข้าไปก่อนสู้ได้ หรือไม่ก็ไปเปลี่ยนในด่านได้บิ๊กตัวปืนก็จะมีเรื่องเลเวลมาด้วยนะ อย่างถ้าปืนเลเวลสูงขึ้นอ่ะ มันจะมีเรื่อง tier บิ๊กคือความหายากบิ๊ก ก็จะความหายากมาเป็น tier สี tier สีแล้วก็เลเวลเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นปืนผมมีปืน tier สีม่วงเลเวล5แต่เนี่ยผมมีAKM เลเวล12 damage มันจะแรงกว่าประมาณเนี้ยครับ แล้วตัวปืนก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะบิ๊กเหมือน Borderlands ไว้ที่ว่า แต่มันจะมีแบบพอสีพิเศษปุ๊บก็จะมีเอฟเฟกต์แบบเพิ่มแม็กกระสุนอะไรพวกเนี้ยบิ๊กชื่อพิเศษเพิ่มแม็กกระสุน ชื่อนี้ลดน้ำหนักอะบิ๊ก เออนี่แต่ป้ามีเรื่องน้ำหนักมีเรื่องแม็กกระสุนด้วยนะเว้ยแบบ Borderlands เลย เข้าใจว่า Borderlands มะ
อ๋อ มีให้กดจอยด้วยเนี่ย
ใช่ใช่มันก็จอยได้เลยเพราะว่าห้องมันต้องเข้าไปสู้คนต้องช่วยคนอื่นยิงบิ๊ก
โอ้มาละ
อย่างตอนเนี้ยพี่มี Hunting Rifle level 10 แต่เนี้ยเป็น level 8 ก็คืออย่างเงี้ยบิ๊กเออปืนพก พี่ก็มีพกอันนี้ 9 มม pistol 9 mm เออ9มิลลิเมตร pistol ครับ ตอนนี้ก็คือผมต้องเปลี่ยนเป็นปืนอื่นเพราะ damage 30
บีมี แค่ออกเริ่มต้น
ก็มีปืนสีขาวนี่เป็นเลเวล9จะเป็น standard สีขาวเลเวล9ใส่ charm ได้ใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่น มี melee weapon มี implant ด้วยนะบิ๊ก
อ๋อมีหุ่นยนต์บินตามเราด้วย
มี implant ด้วยมีโดรนโดรนเนี่ยช่วยยิงนี่ก็สามารถเปลี่ยนโดรนได้ด้วยนะ แล้วก็มีเปลี่ยนลูกระเบิดได้
อ๋อ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมเริ่มเลย มี skin ด้วยนะ ผมได้ skin มาจากการสุ่มไอ้ตู้เนี่ย ตู้ market ตรงนี้ก็จะซื้อ skin สุ่มได้เนี่ย 1,999 ของเกมนะไม่ใช่ตังค์ซื้อ
ให้เรายิง หุ่นยนต์ใช่ไหมเนี่ยเห็นละ
ใช่ครับ quest จะมีผมมา มันจะมี achievement ระหว่างด่านด้วยนะ แบบเอ้ย quest ระหว่างด่านบอกว่าให้เราปกป้องตรงนู้น ดัน payload ตรงนี้อะไรเงี้ยนี่นี่เข้ามาเลยก็เริ่มต้นพี่ก็ใช้ AK ปืนอย่างดีด AK
อ๋อมีซูมด้วยเนี่ย
ใช่ กด Q จะเป็นการขึ้น scope ค้างได้ กด Q จะขึ้น scope ค้างแต่เราจะเดินช้า ตอนขึ้น scope เราจะเดินช้าด้วยนะ สมจริงดิ บางเกมแบบขึ้น scope แล้วมันไม่เดินช้าใช่ป่ะ
ใช่อันนี้เดินช้า
แล้วเกมสามารถเปลี่ยนเป็นโหมด third person ได้นะ กด C วิกเป็น third person
X ตอนนี้ Hold X to open build menu อ๋อ
ใช่ กด X ค้างเพื่อเปิดเมนูได้นี่
มีให้เลือก
ของพี่พี่มีเพียบเลยของพี่มีทั้ง short wall คือกำแพงสั้นอย่างนี้ กำแพงสั้นอ่ะมันสามารถเราสามารถยืนขึ้นไปอยู่ข้างบนได้นะ แล้วก็ยิงได้นี่เนี่ยยืนไปอย่างนี้อยู่ข้างหลังกำแพงก็ได้ หรือจะอยู่ข้างบนเพื่อเอาความสูงก็ได้บิ๊ก แล้วแต่ชอบเลยเห็นปะ
มีของบีมีให้บิวอย่างเงี้ย
แล้วก็มีหุ่นโดรนนี่เห็นปะโดรนจะบินตามแล้วก็ช่วยยิง โดรนอ่ะมันมีหลายประเภทบิ๊กแต่ว่าตอนนี้เราได้ประเภทแบบยิงมั้ง ที่ได้ก็ได้ประเภทแบบยิงบิ๊ก
ของบิ๊กเป็นเริ่มต้นนะ
เปลืองเลย ใช่ก็ประเภทเริ่มต้นก็ตัวยิง มาแล้วต่อไปตรงนี้เพื่อนๆนี้ตรงนี้สำคัญเลย ถ้าใครที่เพิ่งเรียนเนาะกด V ครับกด V ทางขวามือจะเห็นว่าเนี่ยมันจะออกมาให้เลือกว่าเราจะอัปเกรดอะไรบิ๊กอันแรกเพิ่ม bullet speed splash คือกระสุนกระจายมากขึ้นอันที่2เพิ่ม max shield ผมเลือก max shield มา
อ้าว
ฮะเอาอะไร
โดนยิงตายเหรอหรือว่าโดนระเบิดตายอะ
ยิงได้นะศัตรูมันยิงเรานะบิ๊กมันไม่ใช่แบบศัตรูโง่ๆนะมันไม่ใช่
อ๋อ
tower defense นะบิ๊กมันคือ shooting นะบิ๊กเกมเนี้ย
มันบิ๊กน่าจะปาระเบิดโดนตัวเองมั้งเนี่ย
ใช่หรอ
มันตายไปเลยบิ๊กปาระเบิดใกล้ๆไงนึกว่ามัน
อ่ะ
ระเบิด
แล้วก็อย่าลืมอัปเกรดด้วยบิ๊กกด
ไม่โดนตัวเอง
V เพื่ออัปเกรดด้วย อย่างเนี้ยเขาอัปเกรดมันจะมีหลายเกรดใช่ไหมอย่างทางซ้ายก็คือบอกว่าอาวุธมีโอกาส 10% ที่จะไม่ใช้กระสุน แล้วก็อ๋อไม่ใช้กระสุนในการยิงบิ๊กเขาอย่างเจ๋งอะเนี่ยอัพเลย
ผมบิ๊กเอาตี กำจัดได้แล้วได้ scrap มากขึ้น
ไอ้ scrap บิ๊กต้องไปเดินเก็บเองด้วยนะ
แล้วก็ตีแล้วเพิ่มเลือด
scrap ต้องเดินไปเก็บเองนะ
อ๋อเดินหยิบ
เออกระสุนในเกมเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกระสุน ปืนหลักปืนเล็กแล้วก็ปืนใหญ่นะ heavy สามกระสุน
ไอ้บีได้ปืนหลักมาแล้วเป็น shotgun
เปลี่ยนปืนได้เลยนะครับคุณสามารถเปลี่ยนได้เลยบิ๊กกด Tab ค้างบิ๊กแล้วกด loadout ใช่ปะแล้วก็เลือกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยคลิกเมาส์เข้าไปแล้วเลือกปืนเปลี่ยนได้เลยครับ
อ๋อ loadout
เห็นปะเปลี่ยนได้หลานได้ด้วย
แต่มันก็ ถ้าเรายืนอยู่หน้าศัตรูก็จะโดนยิงด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับมันไม่ได้เป็นแบบ on แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลับไปโหมดปกติเฮ้ยแต่ตรงนี้ไม่มีคนเล่นเลยวันเนี้ยปกติตรงนี้คนมันจะป้องกันกันโหดเลยนะ หรือว่าอ๋อตอนนี้ที่เราอัดมันเป็นช่วงกลางวันปะ คนเลยน้อยคนที่เล่นต้องเป็นคนที่เขาว่างมาเล่นใช่ป่ะเวก
อันนี้อะไรอ่ะ
ฮัลโหล
some part last wave can spend part to upgrade weapon
ใช่เราสามารถไปอัปเกรดได้ครับอัปเกรดอาวุธได้
กดตรงไหนอ่ะ
ตู้เห็นตู้เดี๋ยวพี่พาไปอัปเกรดกันนะพี่ขอวางป้อมก่อน
ตู้ pod ปะ
พี่ขอวางป้อมก่อนบ้างนะ
อ๋อนี่ upgrade pod
ใช่ตรง pod นี่คือตู้อัปเกรดครับเราสามารถเอาหน้าจุ่มเข้าไปแล้วก็กด E นะเอ้ยพี่ใช้ตัวนี้ผิดตู้กด E ตู้นี้แล้วก็อัปเกรดได้ pod น่าจะเป็นเหมือนในเกมเห็นป่ะใช้แต้มสีเหลืองในการอัปเกรดบิ๊กรูปชิปเนี่ย
ได้มีเติมกระสุนด้วย
อัพ damage fire rate กันความแม่นของปืนแล้วก็ความแม่นยำ มันจะมีหลายหลายอย่างอ่ะพี่ไม่รู้อะไรอัพอะไรบ้างนะ เอ้ยแต่ตัวพี่เท่อยู่คนเดียวอ่ะพี่เป็นไอ้นี่บิ๊กดูดิเหมือนคิงแมนเลยดูดิใช่ปะ พี่เห็นพี่ปะ
ไหน
นั่นแหละ skin คิงแมนปะ พี่เป็น skin ไอ้นั่นทหารธรรมดาเนี่ยใช่ไหมพี่อยู่ข้างหลังไปเห็นปะเนี่ยเห็นปะข้างหน้าละ
ใช่ อันนี้ mission vote
เห็นปะ อ๋อมันให้เลือกใช่ไหมกดอะไรเลือกอ่ะ
หนึ่งหรือสอง
ไฟบอสดีกว่าเลือกไฟบอส
บิ๊กเลือกไฟบอสเหมือนกัน
จะได้ดูบอสได้บอสโหดวะ พี่ว่ายิงใน first person ดีกว่า ยิงไอตัวหุ่นตัวนี้หุ่นตัวใหญ่ มันมีหลายมุมนะครับเราต้องรีบไปกันหลายมุมด้วยระวัง โอ้ยจริงติดรถ
น้อยหุ่นธรรมดามันจะขุดอย่างเดียวเลยเหรอ
จะมีหุ่นต่อยพี่ไม่เจอหุ่นยิงเลเซอร์แบบวิ่งมาฟันอ่ะจะมีหุ่นวิ่งมาฟันด้วยนะ เฮ้ยหุ่นยิงเลเซอร์มาแล้วระวัง
ฝั่งนี้ไม่มีคนกัน
เฮ้ย
กันแต่ฝั่งนู้นกัน
หุ่นมันเป็นอะไรของมันวะ อ๋อมันมีเพื่อนเรามีเพื่อนนั้นอยู่มุดดิน เรามีเพื่อนมุดอยู่บนกำแพงเล็ก
อ๋อมี Objective Secondary มาแล้วหากุญแจเข้า crane control panel
ใช่ หากุญแจ control panel เค control อ๋อโอเคงั้นเราหาเลยหากุญแจเข้า crane control panel ครับ ของพี่มีที่ Q จะฮิวเลือดให้เรา15หน่วยแล้วก็เพิ่ม RQ จะฮิวเลือด พี่เป็นสายเลือดเยอะนะ แล้วก็อัปเกรด พี่จะเอา damage 170เลย เป็น rifle damage แรงๆแล้วก็ damage ปืนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่บิ๊กไปหาของนะพี่จะจัดการพวกนี้ให้หุ่นยนต์ เนี่ยเริ่มมีตัวถึกแล้วนะจะเป็นตัว แบบจะมีตัวบางตัวเป็นตัวถึกขึ้นแล้วก็เป็นตัวที่นั่นน่ะ สีนั่นขึ้นอ่ะเข้มขึ้น เฮ้ยได้แล้วเหรอ หากุญแจ มี control panel
หากุญแจมีคนหาแล้วเหรอ
ไปป่ะพี่เดินมาในตู้ล็อกเกอร์เนี่ย open เห็นนี่กุญแจเจอแล้วแล้วไงต่อ Drop the explosive case onto the boss อ๋อ Drop the explosive case onto the boss using the crane อ๋อโอเคใช้เครน drop ของใส่บอสได้ นู่น
เอ้ย ล็อก primary 4
ฮะ
เคนตรงนี้ปะนี่ไงส้ม
ใช่พี่ใช้แล้ว แล้วเครนจะยังไง แล้วพี่กดแล้วไง objective complete นี่คือ objective achievement อ๋อระเบิดมัน
ๆอ๋อนี่ไงบอสเลือดหายไปห้าครึ่งนึง
drop ใส่บอส อ๋อเอา drop มัน drop ระเบิดใส่บอสเหรอพี่มองไม่เห็นเมื่อกี้
ใช่มัน drop ไปแล้ว
เอาบอสเดินมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่กำลังเดินอยู่
ยิงไปยิงไปลงบอสไป บอสมีเลือดเท่าไหร่เนี่ยมองไม่เห็น
เลือดเลย10%ละ
พี่ยิงลูกน้องนะ เรียบร้อยอ๋อ achievement complete เรียบร้อยแล้วบอสตาย
เรียบร้อย
จบด่านนี่ไงดูดิ MVP
โอ้ จบด่าน
ดูพี่ดิ MVP ดิต้อง MVP เลยเพราะพี่
เฮ้ย damage เยอะอะ
เล่นมาตั้งแต่เมื่อวานไง โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว map สนุกมากไหมใครชอบเนาะเดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดไลค์เอาไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดของคลิปเหมือนเดิมใครอยากเล่นก็เดี๋ยวไปกดที่รายละเอียดของคลิปจะเป็นลิงก์แล้วก็ชื่อ map นะตัวเกมยังเป็นอัลฟาอยู่เลยนะครับก็คือมันยังไม่เสร็จดีนะ map เหมือนจะมีไม่เยอะด้วยถ้ายังไงเดี๋ยวผมไปเล่นอีกแบบหนึ่งให้เพื่อนๆดูต่อเลย แล้วก็ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาไว้นะว่าอยากให้ผมไปลองแบบอะไรบ้าง เดี๋ยวผมน่าจะหาแบบแนวนี้ครับ แบบแมปใหม่ที่ยังไม่เคยมีคนเล่นกันเยอะนะ หรือแบบที่มันแบบนอกกระแสอะไรอย่างนี้มาเรื่อยๆเนาะยังไงก็รอติดตามกันได้นะ ช่องของเราก็เริ่มจะมาทำแนวนี้แล้ว เริ่มจะทำแนวแบบ Roblox map ใหม่ๆเนาะมาดู คิดว่าน่าจะสนุกนะ แนวนี้ เอ้ยอันนี้เพิ่ม regen เลือดพี่เอาเนี่ย พี่อัพบ้างไหมบิ๊กอัพบ้างไหมอ่ะ
ปาบบ้างแล้ว อันนี้เอาลักกี้กับชาเพน
พยายามอัพนะ พยายามอัพนะเนี่ยโคตรดีเลย พี่เอาเนี่ย
นี่
ทำไมกระสุนเรากระจายน้อยลงแล้วใช้ AK ไม่เคยเห็นพี่เคยเห็น AK ไม่กระจายปะ
มีได้ปืนม่วงมาด้วย
โคตรโกงอ่ะ อ๋อเอ้ยปืนม่วงก็ดีดิ เปลี่ยนเลยถ้าไม่ปืนม่วงก็เปลี่ยนเลย
ผัดกันม่วง
แล้วก็ fire rate พี่พวกเด็กๆมันเล่นไปนะพี่เปลี่ยนปืน เฮ้ยพี่ได้ปืน13มา
เฮ้ยแมงมุม
3 ลดน้ำหนักลง damage บวกขึ้นลองเปลี่ยนไม่ดิ PWD Light PWD Light อาจจะเป็นปืนที่ดีขึ้นก็ได้นะครับ ไรเฟิลยังไม่มีปืนอื่นที่ดีกว่า พกเอ้ยมีพกนี่ พกเวล11มีจะเป็น basic knife อยู่เลย เฮ้ยมันถึงนี้ได้ไงเฮ้ยไม่มีใครกันเลยเหรอ
เฮ้ยอ๋อมันมาฝั่งนู้น
No scope no scope ไอหุ่นแมงมุมอ่ะมันเป็นหุ่นแจกพลังให้เพื่อนบิ๊ก
โอ้ฝั่งนี้โดนตีฝั่งนี้โดนตีใกล้มันวิ่งมาถึงหน้านี้แล้ว
เอออย่าลืมบิ๊กพี่ลืมบอกอย่างหนึ่งบิ๊กเกมมันมีรูป mastery rank ด้วยนะใช้ปืนอะไรปืนนั้นก็จะ level up บิ๊ก โอ้คอแตกเลยระเบิดปลาระเบิดปลาเลย
ปาระเบิดแล้วตูมเอ้ยหายไปเยอะๆโอ้เกือบแตกแล้ว
โอ้ไม่มีคนป้องกันเลยอ่ะบันเทิงจัด ทุกคนน่าจะนั่นมั้งทุกคนน่าจะไปสร้างนู่นสร้างนี่มั้งพี่ตั้งป้อมนะเร็วๆเออเดี๋ยวพี่ตั้งป้อมให้พี่จะกันฟาก
ใช่
ประตูมาทางขวาทางมาทุกทางเลยพี่กันฝั่งนี้ อันนี้พี่บทแล้วน็อตพี่บท
เมื่อกี้กระสุนบิ๊กหมดด้วยต้องเติมกระสุนก่อน
กระสุนเก็บตามทางก็ได้หรือจะใช้ไอ้ตู้นั้นปลาตัวอัปเกรดอ่ะมันเติมกระสุนได้
ใช่เติมกระสุนได้บิ๊กต้องวิ่งมากดเติมกระสุนก่อน ระเบิดมันเป็น cooldown
ใช่ครับ
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นแบบลูกๆหลายลูก
โอ้ยิงไม่เข้าหรอแม่งตัวถึก
ๆตัวสีทองมันเกาะหนา
ตัวทองอะถึกมากเลยตัวทอง ใช่ป้าตัวทองเกาะหนาว่าไอ้ตัวที่แบบเป็น
ใช่
มันทองทองเลื่อมๆพี่ว่าเป็นทองหรือไม่ก็ทองแดงอะ สักอย่าง ถึกมากต้องใช้นี่ดิโม่ damage 139
เฮ้ย heavy มาแล้วเป็น snipe
กระสุนละ ที่อัปเกรดได้3ขั้นเดี๋ยวอัปเกรดนะอันนึงเพิ่ม maximum เลือด more scrap to all pick up ขยะมากขึ้น จัดการศัตรูได้เลือดขึ้นพี่เอาดีกว่า ลดการส่ายของอาวุธเอ้ยการกระจายของอาวุธ โอ้โหนิ่งแบบนิ่งนิ่งจัดๆอ่ะ นี่ขนาดอัพแค่3ขั้น4ขั้นนะ ลดการส่ายอัพไป2ขั้นดิ เนี่ยมันสามารถมองตรงกลางจอได้พี่เห็นปะที่จะบอกรายละเอียดว่าเราอัพอะไรไปบ้างเห็นปะ ที่โดดไปเนี่ย
โอ้มากันเต็มเลยตรงนี้ โหตัวสีทอง
เฮ้ย พี่ไอหุ่นนี้
เฮ้ยมันตีไปแล้ว
มันมีหุ่นตีด้วยนะระวังมีหุ่นตีด้วยหุ่นถือมีดระวังนะ
มีมีดด้วย โอเคโอเค
ไอตัวถือมีดเป็นตัวยิงเรานะระวัง
โอ้
มันมีตัวถือมีดด้วยระวังระวังอยู่มันตีเนี่ย
Reduce damage
โอ้ยพี่สร้างป้อมไม่ได้สร้างป้อมไม่ได้โอ้เศร้าแล้ว
เพิ่ม increase โอเค
สวยแล้วสวยแล้ว
พี่รอเดฟ
ระเบิดระเบิดไหมระเบิดไม่พร้อมเลยอีก7 วิ โคตรมั่วเลยตอนนี้ มีแมงมุมอยู่ติดแมงมุม ตอนนี้มันติด
โอ้ยเรียบร้อย
ป้อมโอ้โหกำแพงเต็มเลยปะนี่บิ๊กมันมีเทคนิคลับ
อันล็อกหนาม
มันมีเทคนิคลับบิ๊กดูดิดูดิ นี่เทคนิคลับบิ๊กเห็นพี่อยู่ปะ
ตรงไหนฮะแป๊บนึงนะพี่ขอรีกระสุน
เดี๋ยวมาที่พี่อยู่เหรอพี่อยู่บนบันไดได้เห็นปะ
บันได อ๋อเห็นละ
นี่พี่เอา scrap ไปเยอะมานี่บนนี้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 เทคนิคลับ
ทำไรอ่ะ ยืนเอ้ย
เห็นปะ
ทำไรอ่ะ
เฮ้ยไฟดับเหรอ
สวาย in the dark ไฟดับ
โอ้ shit
ใช้สไนอ่ะ
ไอ้ snipe ตรงเนี้ยมันเอาตั้งป้อมได้เราจะยิงหัวจากข้างบนได้ยังไง เห็นปะมุมดี
อ๋อ
ลองดูอ๋อ ตอนเนี้ยมันมืด โอ้เราโดนทำลายด้วย โอ้มระเบิดไป เฮ้ยเกาะพี่แตกเกาะพี่แตกแล้ว พี่ย้ายมุมก่อน จะตั้งป้อมตรงเนี้ยบิ๊กจะตั้งป้อมได้กด X แล้วก็โอ้ turret ยังขาดอยู่
เออยิงมามุมทิ้งไปก่อน
แมงมุมมันฮิวหรือมันเพิ่มก่อนนะไม่แน่ใจ
มันเพิ่มเกาะตัวข้างหน้าปะ
นะก็นี่ได้ละ
เฮ้ยตรงฝั่งนี้รั่วฝั่งนี้รั่วบุ๊กข้างหลังนะ
ได้พี่วางป้อม นี่ป้อมจากด้านบน บ้าแบบเลยป้อมจากด้านบน
โอ้เรียบร้อยตายเรียบ
มันมืดจัดเลย เรียบร้อยสว่างแล้ว
เรียบร้อยตรงนี้มันกันน้อยสุดมั้งบางเลย
Stall the boss ก็สู้บอสพี่ว่า stall ดีกว่าลองดูดิ stall แล้วเป็นการนั่นมั้ง
เอา
ไม่ได้สู้บิ๊กอารมณ์ก็คือเรา เขาเรียกว่าอะไรเหมือน เรียกว่าอะไรเหมือน hack บอสป่ะพี่จำไม่ได้ป้องกันไม่ให้บอสหลบหลีมั้งเราไม่สู้กับบอสตรงๆมิก ดูสภาพดีไหวปะล่ะเรารั่วขนาดไหนทีมเรามันเป็นคนเพิ่งเล่นต้นๆมิกมันรั่วๆหน่อย ถึงรั่วที่ว่าไปถึง monster มันรั่วเข้ามานะ พบจากคน AI
จากบน AI ไวร้าย
อัลเบิร์ต
ตายซะ
ตูม
เฮ้ยอะไรสายฟ้าคืออะไรอ่ะ
อะไรอะ stand to near ให้อยู่ใกล้ๆประตู
ให้ยืน ใกล้
back door เบค keep the shield running back door คือประตูนู้นประตูหน้าเลยประตูด้านหน้าไป
ๆตรงนู้นโอเค ปะ
โอเคอ๋อมันเป็นการป้องไม่ให้บอสเข้ามาบิ๊กประตูเนี่ย เราสร้างประตูกันบอส้บิ๊ก
โอ
มาลงมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เราต้องยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะ
ใช่ครับ
ช่วยสร้างให้
ใช่ เพิ่ม max shield แล้วก็ ลด bullet splash มีอยู่แค่2คนเองนะอ๋อพี่กับบิ๊ก
ไหวอยู่แล้วมั้ง
ไหวอยู่แต่เพื่อนอ่ะ เพื่อนมาปะเนี่ย พอร์ตเราจะแตกปะ
นี่ไงมีคนมาละ
ตรงนี้พี่ควรยิงไปด้วยนะ เรียบร้อย
Contest เอ้ย Congestion
Talent Wave ลงมาอย่างเยอะเลยตรงเนี้ย ระเบิดไปแล้ว โอ้ยกำแพงแตกเรื่อยๆเลย พี่ทำไม่ได้พี่ตั้ง turret ได้
65อ๋อเพิ่นเอาไปละ
ประตูมันดูยังไงว่ามันชาร์จอยู่วะ มันมีลำแสงนั่นแหละ อ๋อมันน่าจะดันปะชาร์จลำแสงไปสู้กับบอสตอนเรื่อยๆ พี่อยู่ไปนะพี่ไปตรงนั้นพี่อยู่ไปนะ
โอเคเฮ้ยขึ้นละ
เอาจบเบบอ๋อไม่ใช่ขึ้นแล้วแพ้บิ๊ก
เอาบ้าน มันพังเอาเฮือ
คอแตก คอแตกเพราะว่ามีแต่คนมาทำตรงนี้อย่างบิ๊กไม่มีคนมาป้องกันมากพอ
โอเค
เข้าใจแนววิธีเล่นยังเนี่ย มันจะเป็นแนวเนี่ยเฮ้ยพี่ได้นั่นบิ๊กลันเลดอะบิ๊ก
เข้าใจละ
เฮ้ย ลัชเลดอะไรเนี่ย ปืนพกอะ พกแดงว่ะ พกแดงอ่ะบวก อะไรอ่ะพกแดงเป็นอันนี้เอ้ยเป็นลูกโบ้.44 magnum มี9 ม pistol ด้วยบิ๊ก อาวุธแดงว่ะบิ๊กเชียร์แดงอ่ะ บิ๊กเคยได้ยังเชียร์แดง
ยังเลย
damage 152อ่ะโคตรแรง โอ้โห
โหลดเอาตอนนี้บิ๊กมี
ก็มี LR 45
อืม
เฮ้ยปืนเยอะดีนะ อารมณ์พี่ว่าอารมณ์มันจะคือ Borderlands ในบทนั้นบิ๊กแบบเล่นก็คือ Borderlands แหละปะแต่เล่นไปเรื่อยๆได้เปลี่ยนปืนไปเรื่อยเงี้ยบิ๊ก ปืนได้มาง่ายดีนะปืนอ่ะ เออ แล้วก็มีเนี่ยบิ๊ก level up ก็จะปลดล็อกของได้ด้วยนะ ตอนนี้พี่เลเวล14 เองบิ๊ก
มีแอมด้วย
ใช่ implant มันต้องเสร็จ quest ปะดี quest ใช่ปะต้องการสิ่งนู้นต้องการสิ่งนี้แต่ต้องรอต้องทำ quest ปะนี่มา ที่สำคัญเลยบิ๊กมานี่ เรามาที่หน้ากันนี้ดีกว่าบิ๊ก market
มีดักว่ากับดักมันทำยังไงอะ
ฮะพูดอะไรมึงนะบัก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 
กับดักเราเปลี่ยนยังไงนะหรือว่ามันใช้ได้ทุกอันเลย
อ่ะฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนกด loadout บิ๊กกด loadout
โหลดเอา
เห็นทางซ้ายล่างเขียนว่าบูปินนะ
edit
edit นี่เราก็ใส่ได้เลยครับ
อ๋อ
ใส่ไปเลย ใส่เอาเลยเนี่ยอย่างของพี่ก็มี turret แบบเลเวลใหม่มาพี่ก็เป็นเลเวล13เห็นปะ เห็นปะ turret เลเวล13กำแพงพี่ก็มีกำแพงนี่พี่มี tall wall บิ๊กกำแพง tall กำแพงสูง ที่สร้างกำแพงเล็กกำแพงสูงได้แล้ว แล้วก็มี turret ใช่ไหม
ของราคาเท่ากันก็ใส่ของที่ดีที่สุดเข้าไปเลย
ใช่ครับ แล้วก็ใส่น้ำ อะไรประมาณเนี้ย
พี่มีหนามกับ shot wall เหมือนเดิมสีฟ้าเฉย
เออโอเค นี่ไงเออ เยอะดีนะเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญบิ๊กมาที่ career บิ๊ก career ก็เป็นนี้บอกว่าเราความชำนาญอะไรของพี่เนี่ย PWD ไลท์เป็น rank 1แล้วบิ๊ก สามารถ unlock เบิร์นมาใช้ได้เลยนะ
แคลเดีย
ใช้ 13,000เอ็ก เห็นปะ หรือไม่ก็เบื่อบูปินก็ unlock มาใช้ได้บิ๊ก หรือไม่ก็อีกอันนึงไปกดที่
อ๋อใช้แต้มมันมาล็อก
โอเค งั้นเรื่องต่อไปแล้วเป็น Market บิ๊กเนี่ยสำคัญ มี skin ให้ซื้อด้วยเนี่ยตัวนี้ก็น่ารักบิ๊ก skin เนี่ย ราคาเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งโอ้โห190,000เอ็กมีคาตานะด้วยนะ มีสกุล skin เราสามารถซื้อเครดิตซื้อ VIP ซื้อ Elite ได้ มี black market ด้วยบิ๊ก black market ก็เป็นแบบพวกปืนที่ drop ไปด่านแต่เราไม่ได้เก็บทั้งของ อันน่าจะใช่นะไม่แน่ใจแล้วก็ท่านที่สำคัญที่สุดตรงนี้มีกาชาที่จะกาชา
เฮ้ย
1,900นะ
แชมเคสปะใช่ปะ
ที่กาชานะเปิดแล้วนะ เรียบร้อยได้เท่าไหร่ สีม่วงอ่ะ skin อะไรเนี่ย skin พิก้ามมิก ลิฟ วิลลาดใช่ปะ
มี character case ปะอันนี้คือ
ใช่ใช่ character case
กล่องสุ่ม
มันมี drone crate ด้วยนะพี่อาจจะต้องเปิด drone crate มากกว่า character case เปิดละเกลือ พี่เปิด drone crate ดีกว่า drone crate เปิดไป พี่ได้โดรนอะไรเนี่ย snapshot ดิ โดรนถ่ายรูป กดปั่น แล้วก็ เปิด charm chest charm crate charm พื้นที่ห้อยปะ ที่ได้ที่ห้อยรูปยิ้ม แล้วก็อีกอันนึง อันนี้เป็นอะไรอ่ะ weapon skin Pump shotgun skin แดงของ pump shotgun โคตรง่อยเลย แล้วพี่ไม่ได้เล่น pump shotgun ด้วย มา loadout ที่ใส่ charm ก่อน charm นี่ไงใส่ charm เพราะ charm ใส่ได้แค่อันเดียวบิ๊กเลือกได้แค่ปืนเดียว แล้วก็นี่พี่มีโดรนใหม่ gunner drone ใส่ skin อ๋อ มันให้เลือกประเภทโดรนแล้วก็เลือก skin อีกทีหนึ่งบิ๊ก เห็นปะประเภทโดรนก่อนเลือก skin
ตอนนี้พี่กำลัง
มา
เลือกอันนี้อยู่ขายของ
โอเคงั้นวันนี้พี่น่าจะพอเท่านี้ละบิ๊กสำหรับเกม Roblox ในแบบนี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะ อยากให้ผมเล่น Roblox แบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะหา Roblox แบบแนวเนี้ยมาเรื่อยๆ พวกแนว Roblox แบบแมปใหม่ แบบที่ไม่ค่อยมีคนเล่นหรือแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมหามาเรื่อยๆเลยนะถ้ายังไงก็กดติดตามกันเอาไว้นะครับ รอกันได้เลยว่าผมจะหาแบบแนวอะไรมาให้ในคราวหน้า ตอนนี้ลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละ